วันนี้นะครับเป็นวันที่สวยงามอีกวันหนึ่ง 31 พฤษภาคมนะครับ วันแต่งงานของลูกชายท่านสจ.บัตินะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศแจ่มใส สดชื่นนะครับ แขกที่มาร่วมงานก็ มากัน เยอะอย่างที่คาดคิดนะครับเพื่อนๆทุกคน นี่เจ้าบ่าวในวันนี้ครับโอ้โหหล่อมากเหมือนพระเอกดาราช่องสามเลยนะครับ นี่นะครับนี่ตัวจริงเจ้าบ่าวตัวจริงนะครับ อันนี้รถจิ๊บ คันนี้นะครับที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ได้นั่งเข้ามาในงานแต่งนะครับ รถจิ๊บคันนี้สวยมาก ครับ วันนี้อากาศดีเนาะท่านสจเนาะ
ใช่ใช่
งานก็ราบรื่นสำเร็จไปด้วยได้ด้วยดี คนก็มาตามอย่างที่คาด แกงเนื้อ
มาเกินเป้าหมายเกินเป้าหมายเกินโควต้า
เกินเป้าหมายเกินโควต้าเลยแกงเนื้อนี่สุดยอดเลย
ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมางานแต่งลูกชาย
ครับ
ไม่ว่าท่านผู้ว่าท่านนายก ท่านรองผู้ว่า
ครับ
ท่านนายกอบตผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายต้องขอขอบคุณครับ
เจ้าบ่าว เนาะเราเตรียมงานมาหลายวัน
เต็มที่ครับวันนี้
เต็มที่เลยโอ้
เต็มแหนบครับ
ใช่วันนี้หล่อเป็นพิเศษเลยเนาะเหมือน
ล้นล้นเลยวันนี้
ล้นเลย ความหล่อนี่ล้นเลยเต็มกราฟเลยเนาะ
พลังงานก็ล้น
ใช่สุดยอด
โอเคครับ
อันนี้นะครับทีมแม่ครัวของ งานสจ.บัตรอ่าวนางนะครับ นี่เป็นเมนู บ้านงานของวันนี้นะครับนี่ก็เป็นแกงเนื้อ นี่ก็เป็นผักต้ม นี่ก็ยำนะครับ นี่ก็แกงส้ม ปลาทอด นี่ก็เป็นบรรยากาศ ด้านหน้าของงานแต่งนะครับ จัดตกแต่ง แนว ธรรมชาติให้กลมกลืนกับสถานที่หนำเจ้าสัวนะครับ นี่นะครับ เป็น ลานจอดรถของงานที่นี่นะครับ วันนี้ รถเยอะมาก ลานจอดรถ กว้างมากนะครับ วันนี้ท่านอส ก็รอ ใช้ได้เหมือนกันเนาะ วันนี้ ถือว่า ประสบความสำเร็จ
ครับ
อากาศดี
ครับ
ในวันเมื่อวันที่เรามางานวันฝนตกหนักเนาะ
ครับ
วันนี้ถือว่าอากาศดีทุกอย่างก็ สวยงาม
ครับ
อย่างที่คิด
ครับ
ท่านอสสุดยอดมากเต็มที่ทุก เวลาเลยครับ